สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ รหัสวิชา ว14101 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องลักษณะและการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต ครูผู้สอน ครูนพดลจูสกุล ลักษณะและการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต สิ่งต่างๆรอบตัวเรามีทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต เราสามารถจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตเป็นกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์กันนะครับ สิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ สิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชรอบตัวเรามีพืชมากมายหลายชนิด พืชสามารถสร้างอาหารได้ และเคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่ได้ เช่น ต้นไม้ ต้นเฟิร์น ต้นเข็ม ต้นมะม่วง นะครับ พืชเหล่านี้สามารถสร้างอาหารเองได้ โดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง แต่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับนักเรียน สิ่งมีชีวิตกลุ่มสัตว์รอบตัวเรามีสัตว์มากมายหลายชนิด สัตว์กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร และเคลื่อนที่ได้ เช่น มนุษย์ วัว ควาย แกะ มนุษย์นั้นกินได้ทั้งพืชและสัตว์ วัว กินหญ้า ควาย กินหญ้า แกะ กินหญ้า การจัดจำแนกสัตว์ตามประเภทอาหารที่สัตว์กิน มีดังนี้ สัตว์กินพืช เช่น ควาย ม้า ช้าง สัตว์พวกนี้จะกินหญ้า กินพืช เป็นอาหาร สัตว์พวกนี้ไม่สามารถกินเนื้อสัตว์ได้ สัตว์กินเนื้อสัตว์ เช่น เสือ เหยี่ยว จระเข้ สัตว์พวกนี้จะกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร สัตว์พวกนี้จะไม่สามารถกินพืชได้ สัตว์กินทั้งพืชและเนื้อสัตว์ เช่น ไก่ นกเอี้ยง ไก่สามารถกินพืชได้ นกเอี้ยงสามารถกินพืชได้ เช่น เมล็ดข้าว ไก่สามารถกินเนื้อสัตว์ได้ เช่น หนอน นกเอี้ยงก็สามารถกินเนื้อสัตว์ได้ เช่น หนอน